กฐินถึงหลายบ้านหลายชุมชนเพิ่นก็ได้เฮ็ดไปแล้วก็เหลือบ้านเฮาก็บ่มี ก็รอเจ้าภาพหลักที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการเป็นเจ้าภาพเฮ็ดเอาบุญกฐิน แต่ ก็ฮอดมือก็บ่มี แต่จำเป็นนะครับวัดทุกวัดต้องมี การทำบุญกฐินทอดกฐิน นะครับฉะนั้นบ้านเฮาก็ถือว่าเป็นบ้านที่มี ความ รักความสามัคคีกันอยู่ในชุมชนของเฮาอยู่แล้ว ฉะนั้นบุญกฐินก็ยังมีเวลา นะครับพอถึงวันที่เท่าไหร่ก็27มื้อสุดท้ายของการกฐิน นะครับก็เหลือเวลาหลายมื้อ 26 27ประมาณนั้น ฉะนั้น <laughs> พี่น้อง มีนี่นะครับมีที่มีความประสงค์เป็นตัวแทนผ่าไตแล้ว ขึ้น นี่ผ้าพ่อนเติมใจพื้นย้ายหล่อน เพิ่นเกษียณเพิ่นอยากทำบุญเพิ่นสิขอเป็นเจ้าภาพผ่าไต ไตนะครับ อีกแล้วก็คู่โสมยงก็สิเป็นอีกไตหนึ่ง แล้วก็คู่ แสนเกษมก็อีกไตหนึ่ง ตรงนั้นก็คือบริวาร กฐิน หมู่เฮา อันใดก็คงสิบ่ยากนะครับฉะนั้นก็คงสิเหลือการกำหนดมือ กำหนดมือในการกำหนดมือสิจับมือใด สถานที่หมอสิจับหม่องใด นะครับในการเตรียมงาน นะครับ เอากำหนดมือก่อน พี่น้องเห็นสมควรไผเสนอได้เลยนะครับเหมาะสม เอายายพัด
คือถ่ายข้าวโพด
เอามือใด
24 25นี่นะ เขาสวดมนต์วันที่23
เอาทั้งคืนนะครับเอาทั้งคืน
ตรงเขาบินมา โอ้ยว่าพันแรกผมนอน แค่เบิร์ด
เขาเกี่ยวอีกบ่เกิน20มื้อ10กว่ามื้อแล้ว
มันคือเขาถ่ายคือเขาบิน
ให้ถึงเสาร์อาทิตย์ก็เงินล้านก็ส่วนกรรมการอีกส่วนหนึ่งก็
คนละตัวไหนตัวไหน
ไม่เริ่มหมู่เฮาสิสวดมื้อคืนหนึ่งสองคืนสามคืนเฮาสิสวดจะคืน สวด3คืน
สามแรกเลยเนาะ
เอามื้อแรกวันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่เนี่ย
2 3 4 25
เอาพี่บอก เบิ่งเวลา
เบิ่งวันที่ บ่ได้เอาปฏิทินมา22วันพุธ23พฤหัส24วันศุกร์25วันเสาร์ เงินล้านที่พี่น้องก็คงสิทยอยกันพี่น้องใส่ก่อนวันที่20ใส่ไผมีกับเคลียร์กันมื้อนั้น เฮ็ดให้มันถือวันเสาร์อาทิตย์ ถอดวันนั้นถอดวันเสาร์ก็ถอดวันอาทิตย์ ถอดวันเสาร์ ถอดวันที่25คือกรรมการก็มานั่งส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ ออกไปทางวัด กับพิธีกับคงสีบ่หลาย กับคงสีมีแต่กลางคืน กลางเว้นกับหมอก็ต้องไปเตรียมสถานที่อยู่หันเอา
ตั้งไว้ไปถึงไหนแบบนี้
บัดที่นี่ได้มือแล้วเนาะ22ถึง25เนาะ22ถึง25เงินล้านอยู่นี่ ผมคิดว่าสถานที่ไปจัดอยู่ศาลาโรงทานเฮา เอาไปอยู่หันไปเฮ็ดอาสงฆ์ก็อยู่หัน เฮ็ดอยู่หันเลย มันสิบ่ยากข้าวน้ำซ้ำปลาอยู่หันอาหารหวานข้าวจัดเตรียมกันอยู่หัน มันก็สิผมว่ามันสิง่ายขึ้น เรื่อง มาที่นี่ เอาจัดอยู่ศาลาโรงทานเนาะ คือไผเห็นด้วยคือบ่เห็นด้วยจังไดบ่ <laughs> เอาสถานที่ เอาไผเห็นด้วยว่าจัดอยู่ศาลาเอายกมือเลย ศาลาโรงทาน เอาศาลาโรงทาน โอเคขอบคุณ เอาวันที่22 23 24 25 22คือเจริญพุทธมนต์มื้อแรก บัดที่นี้หมู่เฮาก็ต้องไปเตรียมสถานที่ก่อนหน้านั้น นะครับ บ่ยากแล้วครับ บัดที่นี้ เรื่องต้นเงินเรื่องการบริจาคหมู่เฮาสิกำหนดกันบ่ว่าเฮาสิกำหนดคู่เรือนละ จักบาทจักสตางค์จังใด นะ คือตามกำลังศรัทธาพี่น้อง
ไปแล้วแต่เพิ่นเฮ็ดต้น
ถือให้พี่น้องทุกผู้เล่นเฮ็ดต้นเงินออกไปบ่ บ่กำหนดให้พี่น้อง ถือต้นเงินออกไป ต้นเป็นกองควรละหนึ่งกอง ก็แล้วแต่พี่น้องที่กองละจักบาท ขอให้ทุกคู่เฮือนนั่น ถือเอาต้นเงินออกไปตั้ง นะครับ ตามกำลังศรัทธา ก็หน่อยละคน500 1,000ก็บ่ว่ากัน มันก็ทีนี้ ส่วนเงินที่ไปซื้อ บริวารกฐิน ก็คงสิยืมเงินบ้านไปก่อน เอายืมเงินบ้านแล้วก็ส่งคืน ใช่แล้วสารวัตร บรมเวทสารวัตรบุญนาค ก็ยากงานวัดเจ้าหูได้ซื้ออีหยังแน่ๆจังใดแน่ๆ เครื่องประดับตกแต่งบริวารกฐิน บางทีไผมีกล้วยมีอ้อยมีบักพร้าวบักพริกบักเกลือ ออกไปซอยกันทางวัดนะครับออกไปซอยกันทางวัดเด้อไผมีข้าวสาร ไปหุงของทางแรงก็สิเฮ็ดข้าวต้ม เลี้ยงพี่น้องพี่น้องที่ไปเจริญพุทธมนต์เฮ็ดข้าวต้มให้เจ้าหม้อนึง พี่น้อง <laughs> ไปต้มกินเจ้าของนั่นล่ะ ไปตุ่มไปห่วมกันไปงานกฐินอยู่หั่น เรื่อง รถแห่ สิแห่บ่ หรือบ่ให้มี ฮะอ้อมโบสถ์อ้อมศาลาเฮาก็ถวายเลย <laughs>
ยกให้เลยว่ะ อย่าไปแห่
นะ
แห่ก็แห่มาแล้วหลายเที่ยวแล้ว
เอาอยากแห่บ่พี่น้องอยากแห่บ่ดิ แห่ ให้ ปกติบุญกฐินก็ต้องแห่แล้วมันจังคือ จังคือ แห่ที่อ้อมบ้านบ่แห่อ้อมได้อีกมัน อ้าวมันมีสองเสียง เสียงหนึ่งอยากแห่ไปในวัดเสียงหนึ่งก็แห่อ้อมบ้านนี่มาฮอดนี่แล้วอ้อมเข้าวัดขึ้น เอาจังซี่เดี๋ยวผมถามก่อน ให้ความรู้สึกพี่น้องอยู่ ว่าลางคนก็อยากบ่อยากให้ยากบ่อยากมีค่าใช้จ่าย สิแห่วัดแล้วก็ถวายเลย อีกตัวหนึ่ง งานบุญกฐินก็ไม่ต้องการแห่งานมวลเนี่ยจังหน่อยนึง อยากแห่อ้อมมาทางนี้ล่ะนี่มาฮอดแยกอบตนะครับแห่มานี่ก็อ้อมเข้าวัดคือเก่าแห่ออกทางนั้นมานี่ไปนี่เอาเดี๋ยวถามมีสองประเด็น ถ้าไผเห็นสมควรว่าให้แห่รอบหมู่บ้านยกมือ บ่ชนะบ่นี่นับได้ไหนขอเสียง นับอบตนับเบิ่ง เอาเสียงข้างมากคือเป็นที่ชนะ เอา30เสียง เอายกมือได้ทือเดียวไหน ห้ามยกซ้ำเอาไผเห็นว่าพ่อวัดบ่ต้องเอาออกมาแห่ยกมือเอาให้บริเวณวัด เอานับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 20เสียง ถือว่ามาตีในที่ประชุมแห่รอบหมู่บ้าน นะครับ เอาไปที่นี่บัดนี้รถแห่ละบัดนี้ เอาเครื่องเสียงไผ เดี๋ยวจะจัดหาดอกกันนะ มวยขันเสียงเต่ามันสิมีคนหย่อนอยู่ว่า เอาหนึ่งกันสิไปขอความอนุเคราะห์จากเรือมเจ้านั่นละ แล้วก็สิมีค่าใช้จ่ายในนี้เนื่องละ เนาะ นะครับ นะ นี่ก่อน บ่พร้อมแล้วบ่ อ่ะนะครับเอาสรุปนะครับ สรุปงานบุญกฐินบ้านเฮา กำหนดมือ ก็คือ วันที่22ถึงวันที่ทอดวันที่25พฤศจิกายน สถานที่ตั้งองค์กฐิน ก็คือศาลาโรงทาน แล้วก็ กองบุญโอยเงิน นะครับให้พี่น้องนั้น เฮ็ดต้นเงินไปหลังคาเรือนละหนึ่งต้นนะครับแล้วก็เอานำกันออกไป แล้วก็เขียนก็สิติดรายชื่อต้นเงินให้แล้วก็สิประกาศประชาสัมพันธ์ ให้พี่ให้น้องได้ทราบตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ใครต้องการเป็นเจ้าภาพกฐิน หนึ่งกอง เอารายชื่อมาให้ผม ผมสิประกาศให้ไปทุกมื้อตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เอากองละ599 1,099ก็ได้300 199แล้วแต่พี่น้อง นะครับ ขอเอารายชื่อมาก่อนจำนวนเงินค่อยว่ากันทีหลังก็ได้ แต่ฮอดมือบุญ ตั้งต้นเงินไว้ หน้าบ้านไผสมทบไปจะได้ก็ได้นะครับ ช่วงนี้ปีนี้ก็ฟ้าฝนเขางาม นะครับก็ทำบุญเงิน ส่วนหนึ่งก็คือบำรุงวัดบ้านเฮาส่วนที่ใดที่มัน อันนี้นะครับ บดีบ่งามก็สิจัดตกแต่งให้วัดบ้านเฮา นะครับ ฉะนั้นนี่คือ งานบุญกฐิน ของบ้านเฮา ก็ได้มือแล้วบัดทีนี้การออกไปจัดเตรียมสถานที่